รับแหม
รับได้อยู่ติ
ติดต่อกันอยู่บ่เซาเนาะหมู่เจ้านี่ รับเลย
รับเด้
รับโลด
ฮัลโหล โทรมาหยัง โทรมาหยังเดี๋ยวนี้ เออ อ้ายมีเมียแล้ว อ้ายมีลูกมีเมียแล้ว บ่ต้องโทรมาแล้วเด้อ โทรมาถาม นาโคกเจ้ากับนาโคกเมียใหม่ข่อย อันใดใหญ่กว่ากันวะติ โอ้ ก็นาโคกเมียใหม่พี้ละเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งส่ำลานมันพุ้นเนาะ
ว้าว
เออ อย่าโทรมาอีกเด้อ อย่าโทรมาอีกเด้อ เออ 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 โอ้ อย่าไห้ติล่ะ เว้าส่ำนั้นเด้อ โอ้ ไห้เลยแม่เฒ่า ไห้เลย
เจ้าคือเว้าดีแท้เฒ่า
เอา มันเรื่องจริง โอ้ย มันเรื่องจริงเฒ่า
เนาะ เรื่องจริง จะมาเว้าดีแท้เนาะ อีพ่อเอ้ย
โอ้
ให้ถามแหน่
อิหยัง
อ้ายตายเจ้าสิเอาผัวใหม่บ่
โอ้ย เจ้าก็หาเว้าไปทั่ว
เอาบ่
ซ่างหาถามแนวจั่งซั้นอ้าย
แล้วเอาบ่ล่ะ
ก็เอานั่นตั่ว แต่พ่อตาก็ยังคิดสิเอาอยู่ เฝ้าแต่ไก่หลายน่ะ เจ้าว่าข้อยสิจ่งฮูถ้าเหี่ยวซื่อๆ ซั่นบ่พ่อ เสียใจเด้อจ้าเด้อ
จะใครกูบ่ถาม
ผู้ลางคนเพิ่นก็สิโพสต์ลงสตอรี่เนาะ หารักทงรักแท้ อยากเจอรักแท้ว่าซั่น สิมาโพสต์หารักแท้หยังอยู่หี พุ้น ไปโพสต์หาเงินพุ้น หม่องมันสิได้สิแตก
ดึกคืนหนึ่ง ขี้เมาสามคนเข้าไปนั่งในแท็กซี่ คนขับรู้ว่าพวกเนี้ยเมามาก จึงแสร้งทำเป็นสตาร์ทเครื่อง สักครู่ก็ดับเครื่อง แล้วบอกพวกขี้เมาว่า ถึงแล้วครับ 300 ชายคนแรกหยิบตังค์ให้ ชายคนที่สอง ขอบคุณพรรคพวก ชายคนที่สามเข้าประชิด เบิร์ดกะโหลกแท็กซี่อย่างแรง แท็กซี่ตกใจมาก ใจคิดว่า ไอ้คนนี้มันรู้แน่เลยว่าเราโกงมัน แท็กซี่ เคาะกระบาลผมทำไมครับ ขี้เมาตะคอกสวนกลับ คราวหน้าขับให้มันช้าๆ หน่อยนะ ซิ่งขนาดเนี้ยเกือบพาพวกข้าไปตุย
สรุปเมากันทั้งสามคน
สิมาถามเฮ็ดหยังว่ามีผัวไป มีแล้วก็มีอีกก็ได้ตั่ว ภาษาผัวซื่อๆ แหม เฮ้ย สมาสิยาก มันบ่ได้ยากพอเม็ดเด้นะผัวนี่ คันมีอีกหั้นน่ะ ตั้งแต่ผู้ชายมันก็ยังมีเมียน้อย เป็นหยังผู้หญิงสิมีผัวน้อยบ่ได้ เฮ้ย อย่าสะลำเอียงคักหลายแหม มีอีกก็ได้ตั่ว
ไหน เรียกพี่สิลูก
ยัง
เอาใหม่สิ เรียกพี่สิครับ
ยัง
บักน้อยๆ นี่แหม